แย่แย่
สวัสดีค่ะ เหมาเป๋าตุง ไม่ตีหน่อย เมื่อนี่ พบกับ ฟอร์ด เรนเจอร์ ตัวใหม่ ไปเทิร์นโบ ปีสองพัน สิบแปด
อ้าว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไมตี้น้อยค่ะ
เหมาเป๋าตุง
เรามาพบกันอีกแล้วนะคะ
ครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับเราเปิดตัวนั่งอยู่ในรถนะครับเป็นรถเจ็ดที่นั่ง
เจ็ด ที่นั่ง
ครับผมภายในนะครับ เป็นสีแดงทูโทนตัดกับดำนะครับ
สวยมาก
สวยมากนะครับตัวนี้เป็นช่องแอร์ช่องไฟนะครับ บางท่านอาจจะยังไม่รู้ส่วนบางท่าน มองดูแค่นี้ก็จะรู้แล้วอาจจะรู้แล้วว่าเป็นรถรุ่นอะไรนะครับ
ว่าเป็นรุ่นอะไร
ใช่แล้วครับนี่ก็คือ Toyota Vios <laughs> ไม่ใช่นะครับ
Toyota Ford Fortuner นั่นเอง อุ้ย มีเอฟเฟกต์กระเด็นด้วยนะคะ
เอฟเฟกต์ ครับผม
สุดยอดมาก
ใช่ครับสำหรับวันนี้นะครับคลิปนี้นะครับเราจะมาแนะนำนะครับเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะครับสดๆร้อนๆเลยนะครับ
เป็น น้องใหม่เลยนะคะเป็น
น้องใหม่
Black Top ปี สองพันสิบแปด นั่นเองนะคะ
ใช่ครับ TOYOTA FORTUNER นะครับ สองจุดแปด ขับสี่
ใช่
Black Top นั่นเอง
ถูกต้อง
TRD Sportivo สวยงามนะครับจะสวยงามขนาดไหนยังไง
ค่ะไหน ไปชมข้างหน้ากันเลยค่ะ
จัดไป
ไปเลย ตอนนี้เลย วันนี้นะคะ
ครับผม
ก็จะพามาพบกับเป็น TOYOTA FORTUNER สองจุดแปด TRD Black Top นะคะ
เป็น
พิเศษมากเลยนะคะตัวท็อปสุดเลยค่ะ
ครับเป็นรุ่นขับสี่ ขับสุด
สี่ ดับเบิลยู ดี คือ โฟร์ Wheel นั่นเองนะคะ
ครับผม
ขับเคลื่อนสี่ล้อ
ป้ายแดงนะฮะรวมภาษีคันนี้จะอยู่ที่ประมาณ
ล้านเจ็ด
กว่าๆรวมก็คือ
สามหมื่นค่ะ
ล้านแปดเลยนะครับรวมภาษีไปเรียบร้อยก็คือล้านแปดถ้วนๆเลยนะครับรุ่นนี้นะครับ
ใช่ ใช่ วันนี้นะคะ จะบอกว่าเราขายถูกยังไงนะคะ
ครับผม ถ้าเป็นมือสองนะครับรุ่นนี้นะครับปีเท่าไหร่นะครับ
ถูกนะคะ ปีคันนี้ปี สองพันสิบแปดปีนี้นั่นเองนะคะ
สองพันสิบแปดนะครับถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมนะครับซื้อไปนะครับจะประหยัดจากป้ายแดงลงมาเป็นป้ายมือสองเนี่ย เท่าไหร่นะครับยังรอฟังราคาจากน้องไมตี้กันวันนี้นะครับ แต่สำหรับ
เปิดเลยเหรอ
คลิปนี้ ครับผม
เปิด
ยังครับยังครับยังครับยังถ้าเกิดว่าเปิดไปก่อนแล้วเขาดูคลิปไม่จบนะฮะต้องต้องรอท้ายๆคลิปแต่สำหรับวันนี้นะครับก็คือ อ่าที่คลิปที่ผ่านมานะครับเราจะ
พาดู
พาท่านผู้ชมดูรอบคันดูเครื่องดูนะแต่สำหรับคันนี้นะครับปี
ข้างหน้ารอบคัน
สองพันสิบแปด รถปีเดียวนะฮะบอกเลยสมบูรณ์มากไม่ไม่ถึงแสนนะครับไม่แค่ ไม่กี่หมื่นเองนะครับตัวนี้
ห้าหมื่น ห้าหมื่น
ไม่ไม่กี่หมื่นเองสำหรับคันนี้แต่วันนี้เราจะเน้นนะฮะไปในส่วนของ ภายในนะครับฟังก์ชันต่างๆ option ต่างๆที่เขาให้มาในรถนะฮะเจ้า Fortuner Black Top คันนี้นะฮะว่าวิธีการใช้งานนะฮะแล้วก็ประโยชน์นะฮะอย่างไรนะฮะแล้วเราก็จะ ไป เรียนรู้นะฮะพร้อมกันเลยว่า option ที่เขาให้มานะฮะเขาใช้งานยังไงแล้วก็ประโยชน์ของมันนะฮะมีอะไรบ้างนะครับยังไงไปชมกันเลยครับ
ไปกันเลยค่ะ ค่ะ หลังจากที่จะพาไปดูภายในนะคะ ก็จะมาแนะนำ กุญแจก่อนค่ะ ตามพี่เมาส์รีวิวหน่อย
กุญแจก็จะเป็นระบบ keyless นะฮะ ตัวนี้ ตัวนี้นะครับจะเป็น ปุ่มล็อกนะครับในการใช้งาน แล้วก็ตัวนี้จะเป็น unlock นะครับ และตัวนี้ก็จะเป็นเปิด ฝาท้ายนะครับ ก็คือเป็นฝาฝาข้างหลังนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการส่งเตือนสัญญาณนะครับ ตัวนี้จะไม่มีเป็นกุญแจเสียบนะครับ นอกจากจะเป็นระบบฉุกเฉินเท่านั้นจะอยู่ข้างหลังนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เราก็สามารถถอดออกมาได้นะครับ ตัวนี้ เวลาใช้งานนะครับ จะสามารถใช้ก็คือหนึ่งนะครับ เรากด ตัวนี้ก็สามารถปลดล็อกแล้วก็เปิดประตูรถได้เลยนะฮะ ตรงนี้แล้วก็ กดล็อกนะครับกดล็อกได้เลยทั่วไปนะธรรมดาทั่วไปต่างที่เป็นพื้นฐานนะครับ basic basic นะครับ แล้วก็อย่างที่สองนะครับก็คือเราอยู่ในตัวเราไม่ต้องเอาออกมากดนะฮะใส่กระเป๋าไว้แล้วก็กด่ตรงนี้นะครับ
ใช
ตัวนี้ก็คือเปิดแล้วนะครับ แล้วก็ปิดเข้าไปแล้วก็กด นี่ครับจะล็อกแล้วนะครับ ตัวนี้ก็สามารถใช้ได้ได้ในสองแบบนะครับสองสไตล์แล้วแต่สะดวกนะฮะสะดวกแบบไหนใช้แบบนั้นนะครับ ตัวนี้
แล้วก็ส่วนกุญแจนะคะ เป็นถ้าเป็นกุญแจของ Black Top นะคะ พิเศษเลยนะคะ
จะเป็นสีดำแดง two-tone นะฮะ ถ้าเกิดว่าเป็น่
ใช
ตัว Fortuner ทั่วๆไปนะครับก็จะเป็นสีดำหมดเลยนะครับ
จะเป็นดำ
ตัวนี้ถ้าเป็นตัว Black Top น่าจะเป็น two-tone นะครับ
แล้วก็ข้างหลังก็จะเขียนว่า
ทีอาร์
ที อาร์ดี
ดี Fortuner นะครับ
นั่นเองนะคะ
เราเข้าไปชมภายในกันเลยนะฮะ ดูว่าฟังก์ชันต่างๆ ที่เขาให้มานะครับ มันจะมี
อะไรพิเศษ
ประโยชน์อะไรยังไงใช่ครับ หรือว่าใช้งานยังไงนะ เดี๋ยวน้องไมตี้พาไปชมเลยครับ
ค่ะ เริ่มจากแผงประตูเลยนะคะ ตัวนี้คือเป็น central lock นะคะ ตัวนี้ก็เป็น ที่ปรับกระจกนะคะ
ปรับกระจก
แต่ก่อนมันอยู่ตรงนี้
สอง ครับผม
แต่มันเปลี่ยนมาอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ
ใช่ครับตัวนี้เป็นปรับกระจกมองหลังนะครับ ก็คือ ซ้ายนะครับ
ขวา
ขวานะครับ แล้วเราจะปรับไปนะครับ ก็คือตรงกลางสมมติว่าเราปรับมาขวาเราก็โยกเลยนะครับ ปรับมาแล้วก็โยกเลยครับ ตัวนี้ มันก็จะไปเองกันนะครับ แล้วตัวนี้ก็จะเป็นการตัวพับกระจกนะครับ ตัวนี้ พับเปิดกระจกนะครับสองตัวนี้ ส่วนตัวนี้จะเป็นล็อกกระจกตรงบานตรงนี้นะครับ ก็คือเรากดล็อกใช่ครับ
ทุกบานเลย
ทุกบานเลยมันก็จะไม่สามารถเลื่อนกระจกขึ้นลงได้นะครับ ตัวนี้
เสร็จจากแผงประตูแล้วนะคะ ก็จะมาเป็นเป็นตรงนี้นะคะ ตัวนี้เป็นคือเปิดฝากระโปรงหน้านะคะ ตัวนี้ก็เป็นที่เปิดเติมน้ำมันนั่นเองค่ะ ถังน้ำมันค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะคือ power door off นะคะ โอ้จะพูดภาษาอังกฤษก็พูดไม่
Power door
<laughs> ก็
accent ต้องได้
ก็คือ ประตูหลังนั่นเองนะคะ ถ้าสมมติว่าเรากดล็อกเข้าไปปุ๊บ เราจะไม่สามารถเปิดประตูหลังได้นะคะ เดี๋ยวจะเดี๋ยว ตัวนี้คือถ้าเราจะต้องการเปิดนะคะ กดแช่ไว้เลยค่ะ
ใช่ครับ จากเปิดประตูข้างหลังจากภายในที่เรานั่งอยู่ข้างในรถใช่ครับ
นี่ค่ะ มันก็จะ มันก็จะเปิดขึ้นมาเลยนะคะ
ใช่ครับ แต่จริงๆตัวนี้มันสามารถเปิดที่กุญแจรถได้นะครับแล้วก็เปิดภายนอ่กได้แต่ในกรณีที่เราจะเปิดจากภายในนะครับจะอยู่ตรงนี้นะครับ
ใช ใช่แล้วนะคะ แล้วก็ถ้าเราต้องการปิดนะคะ ก็กดแช่ไว้เหมือนเดิมค่ะ
มาปุ่มสีแดงๆครับ
ปุ่มสีแดงๆนะคะ ถ้าเป็น Fortuner ธรรมดานะคะ ก็จะไม่มีคำว่า TRD หรือก็เป็นปุ่มสีแดงนั่นเองนะคะ
ใช่ครับ ครับ
แต่เขาออกแบบมาได้สวยมากเลยนะคะ
แดงตัดกับดำแล้วก็โครเมียมรอบนะครับตัวนี้ก็จะมีตัวสัญลักษณ์ TRD ตัวนี้จะเป็นปุ่ม Start Stop นะครับตัวนี้
ใช่
ก่อนที่เราจะสตาร์ทเราต้องเหยียบเบรกรถก่อน
อ่ะ ต่อไปนะคะ
เหยียบเบรกนะ
จะฟาฟังเสียงสตาร์ทนะคะ เหยียบเบรกนะคะ แล้วก็ค่อยกดปุ่มสตาร์ทนะคะ
ถูกต้องครับผม
ว้าว
ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของตรงพวงมาลัยบังคับนะครับก็จะเป็น multifunction เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นปุ่มฟังก์ชันต่างๆนะครับตัวนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของระบบ Paddle Shift เกียร์นะครับหรือว่าเกียร์มือนั่นเองนะครับก็จะมีอยู่สองฝั่งนะครับก็คือซ้ายกับขวานะครับส่วนฝั่งขวานะครับจะเป็นเครื่องหมายบวกสังเกตง่ายๆนะครับตัวนี้ เครื่องหมายบวกก็คือเราเพิ่มเกียร์นั่นเองนะครับในส่วนของฝั่งซ้ายจะเป็นตัวเครื่องหมายลบก็คือเวลาเราจะ change เกียร์นะครับต้องการรอบสูงๆนะครับเราก็สามารถ change เกียร์จังหวะแซงนะครับนั่นเองนะครับ เราก็สามารถใช้ตัวนี้ได้เพื่อความสนุกในการขับขี่นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราขับสบายๆเราก็เป็นเกียร์ออโต้ธรรมดานะครับแต่ตัวนี้เพื่อความเพิ่มขึ้นมาในกว่า ในกรณีแบบสนุกสนานในการขับขี่นะครับที่มันจะได้สไตล์สปอร์ตหรือว่าแบบอีเขาเรียกว่าอะไรซุปเปอร์คาร์มากขึ้นนะครับ แล้วก็โหมดต่างๆนะครับน้องไมตี้ครับ ฝั่งซ้ายมือน้องไมตี้คือฝั่งตัวนี้โหมดต่างๆครับ
ตัวนี้ก็จะเป็นปุ่มลดเสียงนะคะ อันนี้คือปุ่มเพิ่มเสียงนะคะนี่ค่ะ
ตัวนี้ก็จะควบคุมเสียงนั่นเองนะครับตัวนี้
ใช่
แล้วก็
ตัวนี้ก็จะเป็น
ลดเสียงนะครับ
ลดลดเสียงลงนะคะ
ควบคุมเพิ่มลดเสียงนั่นเองแล้วก็จะเป็นในส่วนของ
โหมด
ปรับ คลื่นนะครับสัญญาณวิทยุ
นี้นะคะ
ลดขึ้นลงอีกนั่นเอง แล้วก็จะเป็นส่วนของรับโทรศัพท์
อันนี้กดวางนะคะ อันนี้กดรับสาย อย่าเข้าใจผิดนะคะ พอค่ะ
ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันต่างๆที่หน้าจอนะครับเราสามารถเลือกได้นะครับกดตรงเมนูแล้วก็กดตรงนี้เลื่อนมานะเราก็สามารถปรับได้ไม่ว่าจะเป็นคลื่นวิทยุเราก็ดูนะครับว่าตอนนี้เราใช้ฟังก์ชันอะไรนะครับเราก็ดูนะครับจะเป็นเลขไมล์หรือว่า ดูได้นะครับตัวนี้
อ่ะ ดูหน้า ดูที พวงมาลัยแล้วนะคะ
ครับ
ก็ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือไม่อยากลืมจริงๆเลยนะคะ เลขไมล์คันนี้นะคะ จะบอกว่า ขับน้อยมากเลยนะคะ ห้าหมื่น เจ็ดพันแปดร้อยหกสิบห้า กิโลนั่นเองนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะนี่ค่ะ TRD ของแท้เลยนะคะ
สวยงามนะครับ
เขาออกมาแบบได้สวยงามมากนะคะ ค่ะขั้นตอนต่อไปนะคะก็ จะเป็นหน้าจอนะคะ ตัวนี้จะเป็นหน้าจอทัชสกรีนนะคะ นี่เลย เดี๋ยวนะคะ ไปหาขึ้นกันเถอะ
หน้าจอก็จะบอกฟังก์ชันต่างๆนะครับ เกี่ยวกับในการใช้งานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการบลูทูธ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม หรือว่าการใช้ ระบบต่างๆนะครับ รวมไปถึงหน้าจอที่จะบ่งบอกว่าข้างหลังนะครับ เพราะว่ามีกล้องถอยนะครับ เพื่อทัศนวิทัศนวิสัยในการถอย ตัวนี้ก็จะสามารถเวลาเราถอยมันก็จะขึ้นมาเป็น ข้างข้างหลังเป็นข้างหลังเลยนะครับ ก็คือจะมองเห็นเป็น อย่างนี้เลยนะครับ เวลาเราถอยเราจะได้รู้นะครับ ตัวนี้ ชัดเจนและความปลอดภัยนั่นเองนะครับ สะดวกสบาย
ใช่นะคะ ก็ ต่อไปนะคะ ก็เป็นที่ที่บอกว่าเป็น
ระบบ
โฟวิน
ใช่ครับ ก็คือปรับการขับเคลื่อนนั่นเอง
นั่นเองนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นขับสองขับสี่หรือว่าขับสี่ระบบขับสี่มีโลมีไฮ
คือ H H สองนี่คือ High High สองนั่นเองขับสองล้อใช่
ขับเคลื่อนสองล้อธรรมดานะครับ
แล้วก็ถ้าเป็นตัวนี้ก็จะเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อนั่นเองนะคะ
ใช่ครับ
ก็ตัวนี้ก็จะเป็น แอล สี่ คืออะไรพี่เหมา
ก็คือในการกรณีที่แบบทางที่มันขรุขระที่มันยากลำบากมากๆนะครับ เราก็สามารถปรับมาตรงเป็นโลนั่นเองนะครับ ก็คือไม่ว่าจะเป็นลาดชันหรือว่าในส่วนของทางที่มันเป็นโคลนเป็นตมนะครับลุยมากๆตัวนี้นะครับ สามารถปรับมาได้ แต่ในการปรับนะครับก็คือ ตัวนี้ถ้าเป็นถ้าเป็นขับสี่ธรรมดาแบบนี้เราปรับมาได้เลยนะฮะเราหมุนมาได้เลย แต่ถ้าเกิดว่าเป็นโลแบบนี้เราก็ กดลงไปนิดนึงแล้วก็ปรับมานะครับ นะครับกดลงไปนี้แล้วก็ปรับมาเวลาปรับเราก็ปรับเลยขับสองธรรมดานะครับ ส่วนตัวนี้นะครับน้องไมตี้ครับ
ก็จะ ก็จะช่วยในการ ลงจากเขาลาดชันนั่นเองนะคะ ตรงนี้นะคะ
ครับผมก็จะเป็นการ ขับเคลื่อนในทางที่มันลาดชันนะครับ ตัวนี้ระบบก็คือเพื่อความปลอดภัยนั่นเอง
ใช่ค่ะ ค่ะ ในช่องตัวนี้คือใส่
ใช่ครับ
เวลาเราต้องการฟัง
ยู เอสบีนะครับไม่ว่าจะเป็นชาร์จแบตหรือว่าฟังเพลงสามารถเสียบตรงนี้ได้
ยู เอส บีนั่นเองนะคะ ใช่
แต่ระบบ Android จะไม่สามารถฟังเพลงจากระบบ ยู เอส บี ตรงนี้ได้นะครับ จะสามารถชาร์จแบตได้เฉยๆแค่นั้นเอง แต่ถ้าเป็น
ใช่แล้ว
iOS หรือว่า iPhone จะสามารถฟังจากตรงนี้ได้เลยนะครับ
ค่ะ ในต่อไปนะคะ ก็จะเป็น Eco Mode นะคะ
ครับ
Eco Mode นี่คืออะไรพี่เหมาแนะนำไป หน่อยซิ
Eco Mode ก็จะเป็นระบบการขับเคลื่อนที่เป็นแบบประหยัดนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นแบบค่อยๆเป็นค่อย ๆ ไปนะครับ ลากไปเรื่อยๆนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าข้างๆกันนะจะเป็น power mode ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของการขับเคลื่อนที่จะแบบ เราต้องการความรวดเร็วหรือว่าทันใจหน่อยเราปรับ Eco Power Mode นะครับ มันก็จะแบบรถเราก็จะพุ่งนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะขับแบบปราดเปรียวขึ้นนะครับ
อ่า
ตัวนี้
ค่ะ
อัตราเร่งก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ รวดเร็วนะครับตัวนี้นะครับ แต่อย่ายังไงนะครับ เราจะใช้ Eco หรือว่า Power จะก็จะให้ทุกท่านนะใช้รถใช้ถนนอย่างระมัดระวังนะครับ เพื่อความปลอดภัยทั้งตัวเราและก็ผู้ร่วมใช้รถใช้ถนนนั่นเองนะครับ
ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นอันนี้นะ
ระบบกันลื่นนะครับ ตัวนี้ถ้าเกิดว่าเวลาฝนตกถนนฝนตกใหม่ๆนะครับ ถนนก็จะเหมือนเราเคลือบ
ถน ถนนลื่น
ถนนลื่นนะครับ เหมือนมันจะเคลือบเป็นเคลือบแก้วหรือว่าเคลือบอะไรไว้ทำให้ถนนลื่นนะครับ ตัวนี้
ใช่ แล้วก็
เราก็สามารถปรับตัวนี้ได้ มันก็จะทรงตัวรถได้ดียิ่งขึ้นนะครับ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นที่ตัว A ที่เห็นเป็นตัว A นี่ก็จะเป็น
เอนี่คือถ้าเราจอดติดไฟแดงอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เรา ต้องการที่มันมันช่วยประหยัดน้ำมันด้วยนะ ช่วยประหยัดมลภาวะ
ถูกต้องครับ ก็คือเวลาเราจอดติดไฟแดง เราแตะเบรกไว้นะครับ รถก็จะดับเครื่องไปโดยอัตโนมัตินะครับแต่ในกร่
ใช
ณีถ้าเกิดว่าเราไฟเขียวปุ๊บ เราก็แค่ปล่อยเบรกแค่นั้นเอง รถก็สตาร์ทติดเราก็สามารถขับไปได้เลยนะครับตัวนี้บางท่านอาจจะตกใจว่าซื้อรถออกไปเวลาขับไปอยู่ดีๆ
มันก็ บึ้มไปเลยค่ะ ทำไมรถดับ
แตะเบรกรถดับนะครับโทรไปโวยวายศูนย์อันนี้ไม่ใช่นะครับ
อ่า
บางท่านอาจจะยังไม่รู้นะครับ
นี้เราบอกให้รู้ก่อนนะคะ
ครับผม สำหรับภายในคร่าวๆนะครับก็จะมีประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวเราไปดูภายนอกกัน อีกก่อนที่เราจะ ลากันไปจากคลิปนี้เราก็ไปดูภายนอกกันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับความสวยงามข้างนอกเป็นยังไงบ้าง
ไปชมกันเลยค่ะ
ครับผมอย่างที่บอกไปนะครับว่าคลิปนี้เราก็จะเน้นเป็นส่วนของภายในฟังก์ชันต่างๆนะครับเป็นเพื่อเป็น guideline นะครับหรือว่าเป็น คร่าวๆให้นะครับสำหรับท่านที่อาจจะยังไม่รู้ไม่ทราบนะครับว่าฟังก์ชันต่างๆในรถ มันใช้งานยังไงแล้วก็มีประโยชน์ยังไงนะครับตอนนี้เราก็เป็น guideline ให้ สำหรับท่านที่ต้องการที่จะศึกษาอย่างจริงจังถ้าท่านซื้อไปนะครับท่านก็ไปสามารถไปศึกษาได้นะครับมันก็จะเกิดประโยชน์นะครับจะในการขับขี่แล้วก็หนึ่งนะครับเพื่อความปลอดภัยของท่านเองนะครับแล้วก็สองนะครับในการบำรุงรักษารถเราใช้รถอย่างถูกต้องถูกวิธีนะครับเราก็จะใช้รถอายุการใช้งานก็จะยาวนานยิ่งขึ้นนะครับรถเราก็จะอยู่กับเราใช้งานไปนานๆนะครับ
ใช่แล้ว
อย่างคลิปนี้นะครับไม่ได้ดูรอบคันหรือว่าไม่ได้อธิบายภายนอกมากมายเพราะว่า หลายๆคันหลายๆคลิปที่ผ่านมานะครับเรา
คลิปนะคะแล้วก็จะพาไปชมรอบคัน
ใช่ครับพาไปดูเครื่องถูกต้อง
แต่เป็นคันนี้ เราพาชมด้านใน
ด้านในซะส่วนใหญ่นะครับตัวนี้
แนะนำ
แนะนำส่วนใหญ่ซะส่วนเป็นภายในก็คืออย่างที่บอกไปนะครับ
ใช่ค่ะ
ติดตามคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ เราก็จะเอาไว้เพียงแค่นี้นะครับในส่วนคลิปต่อๆไปว่าเราจะมาดูรถอะไรหรือว่ามีรถเข้าใหม่หรือว่าเราจะไปดูรถ
ค่ะ
คันไหนนะครับหรือว่าท่านสามารถคอมเมนต์นะครับสนใจคันไหนอยากให้รีวิวคันไหนส่งเข้ามาได้เลยนะครับคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ
คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะคะ
กดติดตามกด subscribe นะกดกระดิ่งนะครับเพื่อแจ้งเตือนท่านจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่เรามีนะครับ
ใช่ ถ้าสนใจยังไงก็ติดต่อมาเบอร์ด้านล่างได้เลยนะคะ
ครับผม
นี่เลยค่ะ
สำหรับคลิปนี้นะครับผมเหมาเปาตุงครับ
กับไมตี้น้อย
ขอลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่ครับผม
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็จะมาถึงช่วงนะครับที่ทุกคนรอคอยนะก็คือการแจ้งราคาเจ้า Fortuner Black Top คันนี้นั่นเองนะครับ สนนราคาเจ้า Fortuner Black Top คันนี้นะครับอยู่ที่นะครับหนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นนะครับ บาทเท่านั้นเองนะครับคันนี้นะครับบอกได้เลยว่าคุ้มสุดๆนะครับรถจากราคาป้ายแดงลงมาก็จะอยู่ที่ประมาณ สี่แสนกันเลยทีเดียว สี่แสนต้นๆสี่แสนเลยนะครับสำหรับเจ้า Black Top คันนี้นะฮะถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมหรือว่าผู้ติดตามนะฮะลูก สนใจนะครับจะติดต่อเข้ามาเลยนะฮะที่เบอร์โทรนะฮะทางมงคลคาร์เซ็นเตอร์ของเรานะหรือว่าติดต่อมาทางเพจร้านนะฮะหรือว่าช่องทางต่างๆที่เรามีให้นะไม่ว่าจะเป็นเพจร้านนะเบอร์โทรศัพท์นะฮะ หรือแม้แต่กระทั่งช่อง YouTube ของเราเองนะฮะยังไงนะครับฝาก ติดตามนะครับกด subscribe นะฮะกดกระดิ่งนะฮะเพื่อจะแจ้งเตือนนะฮะทุกคลิปนะฮะท่านจะได้ไม่พลาด การรีวิวรถของเรานะครับขอบคุณมากครับ